ช้างตายทั้งตัว เอาใบบัวมาปิดไม่มิด ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขาอันเงียบสงบ มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าแมรี่อาศัยอยู่ที่นั่น เธอเป็นที่รู้จักไปทั่วหมู่บ้าน ในฐานะควานช้างผู้เปี่ยมด้วยฝีมือ เธอมีช้างคู่ใจชื่อว่าทองดี ยักษ์ใหญ่ผู้แข็งแกร่งและอ่อนโยน ซึ่งอยู่เคียงข้างเธอมาตั้งแต่เยาว์วัย ทองดีไม่เพียงแต่เป็นที่รักของแมรี่เท่านั้น แต่ยังเป็นที่รักของคนทั้งหมู่บ้าน ผู้คนต่างพึ่งพาทองดีในการทำงานหนัก และภารกิจสำคัญในพิธีต่างๆ พละกำลังของทองดีนั้นไร้ผู้เทียมทาน และมันเคยช่วยชาวบ้านไถนา แบกของหนัก และร่วมขบวนแห่ในเทศกาลของหมู่บ้านอย่างสง่างาม ชาวบ้านต่างเคารพนับถือแมรี่และทองดีอย่างสุดหัวใจ ผู้ซึ่งรับใช้ชุมชนด้วยความซื่อสัตย์มาโดยตลอดหลายปี กระนั้นวันหนึ่ง แมรี่สังเกตเห็นว่าทองดีเริ่มมีอาการผิดแปลกไป มันไม่ยอมกินอาหารและอ่อนแรงลงทุกวัน แม้แมรี่จะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อดูแลให้มันฟื้นตัว แต่ก็ไม่เห็นผลใด อาการของมันเลวร้ายลง และในไม่กี่วัน ทองดีก็จากไปอย่างสงบในยามค่ำคืน แมรี่แทบหัวใจสลาย เธอสูญเสียทั้งเพื่อนรักและสหายที่ไว้ใจที่สุด ความคิดที่ว่าไม่อาจช่วยชีวิตของทองดีไว้ได้ ทำให้เธอเจ็บปวดสุดหัวใจ ข่าวการจากไปของทองดีแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว เหล่าชาวบ้านผู้พึ่งพาทองดีในชีวิตประจำวัน ต่างโศกเศร้าเสียใจ ส่วนแมรี่ก็รู้สึกทั้งละอายและใจสลาย เธอตัดสินใจจะไม่ให้ข่าวการจากไปของทองดีแพร่ไปถึงหมู่บ้านอื่น เพื่อหลีกเลี่ยงคำนินทาและความสงสารจากผู้คนภายนอก เธอคิดว่าหากไม่มีใครล่วงรู้ ความอับอายที่ไม่สามารถรักษาช้างอันเป็นที่รักไว้อาจจะเบาบางลง และไม่ว่าแมรี่จะพยายามปิดบังเพียงใด ข่าวก็ยังคงเล็ดลอดไปถึงหมู่บ้านใกล้เคียงอยู่ดี การจากไปของช้างผู้แข็งแรงและเป็นที่รักเช่นนั้น ไม่อาจเก็บความลับได้เลย ผู้คนเริ่มพูดถึง และมันกลายเป็นหัวข้อสนทนาในหลายวง แม้แมรี่จะพยายามหลีกหนีจากความจริงเพียงใด ชาวบ้านก็ยังคงพูดถึงว่า เจ้าช้างตัวนั้น ซึ่งเคยเป็นความภาคภูมิใจของหมู่บ้าน บัดนี้ได้ลาจากไปแล้ว แมรี่เริ่มตระหนักว่า ต่อให้พยายามปิดบังเพียงใด ความจริงก็คงเปิดเผย ดังจะใช้ใบบัวปิดซากช้าง เป็นไปไม่ได้เลย สัจธรรมไม่อาจซ่อนเร้นได้ และชาวบ้านก็เข้าใจว่าเธอได้ทำดีที่สุดแล้ว เพียงแต่บางสิ่งในชีวิตนั้นอยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์ แมรี่จึงยืนยันต่อหน้าชาวบ้าน ด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง และยอมรับความจริงอย่างกล้าหาญ
บางครั้งต่อให้เราพยายามมากเพียงใด สิ่งต่างๆ ก็ไม่เป็นดั่งที่หวัง
เธอกล่าว
ฉันได้ทำเต็มที่แล้ว แต่บางคราโชคชะตาก็มีเส้นทางของมันเอง
แม้ชาวบ้านจะยังโศกเศร้ากับการสูญเสีย แต่พวกเขาก็ซาบซึ้งในความซื่อสัตย์ของแมรี่ และเข้าใจว่า ต่อให้เธอล้มเหลว ความพยายามและความรักของเธอที่มีต่อทองดีนั้น ไม่มีใครปฏิเสธได้เลย จากวันนั้นเป็นต้นมา พวกเขายิ่งเคารพเธอมากยิ่งขึ้น เพราะเธอกล้าเผชิญความจริงด้วยใจกล้าและอ่อนน้อม และไม่พยายามซ่อนสิ่งที่ไม่มีวันปิดบังได้ คติสอนใจ ความผิดร้ายแรงที่คนรู้กันทั่วแล้ว จะปิดอย่างไร ก็ไม่มิด
In a village nestled deep within a tranquil valley, there lived a young woman named Mary, known throughout the village for her exceptional skills as a Mahout. She owned an elephant named Tondi, a strong and gentle giant that had been with her since childhood. Tondi was not only beloved by Mary, but also by the entire village, who relied on the elephant for heavy labor and ceremonial duties. Tondi's strength was unmatched, and it had helped the villagers with tasks such as plowing fields, carrying heavy loads, and even participating in village festivals. The villagers held a deep respect for both Mary and her elephant, who had served the community faithfully over the years.
One day, however, Mary noticed that Tondi began acting strangely. It refused to eat and grew weak by the day. Despite Mary's best efforts to nurse it back to health, nothing seemed to work. The condition worsened, and within a few days, Tondi passed away quietly in the night.
Mary was devastated. She had lost her most trusted companion and friend, and the thought of not being able to save it weighed heavily on her heart. Oh.
The news of Tondi's death spread quickly throughout the village. The villagers, who had always relied on the elephant for their daily lives, were filled with sorrow. Mary, feeling ashamed and brokenhearted, decided to keep the news of Tondi's death from spreading beyond the village, hoping to avoid the gossip and pity of neighboring villages. She thought that if no one else knew, it might lessen the shame of not being able to save the beloved elephant. But no matter how hard Mary tried to keep it a secret, the news eventually reached the surrounding villages. The death of such a strong and beloved elephant was impossible to hide, and people started talking. It became the subject of many conversations. Despite Mary's attempts to shield herself from the truth, the villagers couldn't help but talk about how the elephant that had once been the pride of the village was now gone.
Mary came to realize that no matter how much she tried to cover it up, the truth was out, just like trying to cover a dead elephant with a lotus leaf. The truth couldn't be hidden. The villagers understood that she had done everything she could, but sometimes things happen that are beyond anyone's control. With a heavy heart, Mary stood before the villagers and admitted the truth. Sometimes, no matter how hard we try, not everything turns out the way we want, she said. I did my best, but sometimes fate has other plans. The villagers, though saddened by the loss, understood and appreciated Mary's honesty. They realized that even in the face of failure, Mary's effort and love for Tondi were undeniable. From that day forward, they respected her even more, for she had faced the truth with courage and humility and had not tried to hide the inevitable. A serious mistake known by all cannot be concealed.